แสดง ทำให้เสียงพิณไม่แน่นเสียงแคนไม่หวาน หากเปรียบช่วงเวลาดังกล่าวเป็นดั่งพายุร้าย เมื่อพายุร้ายผ่านไป ท้องฟ้าอำไพแห่งศิลปิน ลูกทุ่งอีสานก็เริ่มส่องแสง แล้วเสียงพิณก็ดังขึ้นอีกครา เริ่มมหาตำนานจากศิลปินลูกทุ่งเมืองอุบล
หัวเกียรติครับ
ขอเชิญท่านพบกับเพชรเม็ดงามแห่งวงการเพลงลูกทุ่งเมืองไทย นพดลดวงพร และเฉลิมพลมาลาคำ
ปรบมือต้อนรับการแสดงขบวนม่วนซื่นโฮแซวขบวนที่ 8 ครับลูกทุ่งเมืองอุบล
โดยโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับตัวจริงเสียงจริงนะคะจากศิลปินบ้านเราเองค่ะนพดลดวงพร
ในเพลงเวียงจันทร์เวียงใจครับ จากวงเพชรพินทองฮะ
และคุณแม่อรวรรณพรหมทองนะคะ
น้ำโขง ไหลหลังเป็นสองฝั่งเป็นแดนเขตขันไอ้มาเว้าฮักสาวเวียงจันทน์เป็นความสัมพันธ์ฮักกันดูดดื่มไอ้ยังบ่ลืมเวียงจันทน์เวียงใจ ไอ้แม่สาวเวียงจันทน์ไอ้แม่สาวเวียงจันทน์เด้อกันเวียงจันทน์บ่งามบ่ว่าน้องให้แกไปคนสวยพี่เอ๋ยคนงามไปเอ๋ย
เสียงพิณสดโดยทองใสทับถนนนะครับ
และนี่คือน้ำเสียงของคุณแม่อรวรรณพรหมทองนะคะ และอยากให้ท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านคะแสดงความชื่นชมกับผู้แสดงที่งดงามของเรานะคะ โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารค่ะ
คนสวยพี่เอ๋ยคนงามพี่เอ๋ย โอ้หนอ สาวเล่าเวียงเอ๋ยไอ้ก็เคยฮักสาวบ้านไกลถึงไอ้ที่อยู่ถิ่นแคว้นแดนไกลไอ้เป็นคนไทยหัวใจฮักจริงน้องอย่าประวิญญาณอายหลอกลวง ไอ้ เอ๋ยเด้อไอ้แม่สาวเวียงจันทน์เอ้ยเวียงจันทน์บ่งามบ่ว่าน้องให้แกไปคนสวยพี่เอ๋ยคนงามไอ้
ท้ายขบวนของสาวนางรำนะครับเรามีขบวนของสวนสัตว์จากอุบลราชธานีครับ ซึ่งเป็นสวนสัตว์ที่มีสัตว์ ให้ ลูกๆได้ชม ครบถ้วนนะครับทุกสายพันธุ์
จะหลอกลวงให้สาวเราพร้อมดอกไม้บ้าน ขอขอบคุณผู้บริหารโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารนะคะ นายบุญเหลิงเจริญลอยผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารค่ะ
คนสวยน้องเอ๋ยคนงามน้องเอ๋ย
ตลอดจนท่านรองผู้อำนวยการอลงกตช่วงชิง รองผู้อำนวยการชัยวัฒน์แสงทองและรองผู้อำนวยการเมืองไทยทองศรี
ลงเรืออันมองพาเบื่อทุกเมื่อใจหายต้องจำลาจากน้องเพียงกายไอ้สุดอะไรหัวใจไว้
ตามมาด้วย
โปรดจงคอยหวังนะ
เพลงของเทียนโบราณนะครับ นี่คือตั้งแต่ดั้งเดิมแรกเริ่มเลยนะครับ
ไอ้แน่สาวเวียงจันทน์เลยคนเวียงจันทน์บ่ห่างบ่ว่างน้องไม่แก้ไผ่คนสวยที่เอ่ยคนงามอายเอ่ย
ตามมาด้วยแดนเซอร์ น่าจะเป็นวงเพชรพินทองเก่า <laughs> และสะท้อนวิถีชีวิตนะครับการทำมาหากินของชาวอีสานครับ หว่านแหครับหรือทอดแหนั่นเอง
อย่าลืมสาวเล่าเวียงจันทน์แม่น้ำโขงกันบ่สำคัญแค่น้อย คนสวย
แต่จริงๆไม่ได้แต่งตัวสวยขนาดนี้หรอกนะ
ค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านดร.อังสนานาสารีนะคะ
ว่าน้องในบ้านอยู่เวียงจันทน์แม่น้ำโขงมาไกล
รองผู้อำนวยการโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารอีกหนึ่งท่านนะคะ
เห็นกันอยู่ละเดือคิดถึงน้องเด้คิดถึงเจ้าเด้
ที่สำคัญยิ่งขอบคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะคะนางสาวแพรวีบุญรำไพ นายสุมิตรหอมสมบัติ นายปิยนัทเหล็กกล้านางสาวอภิชยากัญญาลาและคณะครูโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารทุกท่านค่ะ
สัวๆอาจารย์นพดลดวงพรครับ อาทิตย์รักวันของพรรษาครับจากผมเฉลิมพลมาลาคำครับ
ต้อนรับนะครับเฉลิมพลมาลาคำครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านท่าเจริญตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลครับ
น้ำมูลไหล
อดีตรักวันเข้าพรรษาครับ
หลักสองฝากฝั่งอุบลวาริน แววเสียงแคนเสียง สินใจอายคนลง
ชาวบ้านบ้านท่าเจริญเรียก
เข้า พรรษาปีกาย
ท่าน เฉลิมพลมาลาคำว่าผู้ใหญ่หำนะครับ
จำได้ เพียงรูปอนง แห่เทียนเป็นขบวน
หำแปลว่าน่ารัก
เราคน
ผู้ใหญ่หำ
รักกันเทศบานแต่นั้นแล้ว ปีนี้ไม่มีน้องเจ้า ที่ยังมาคอยเหมือนเก่า แม้แต่เงา ก็ไม่มี นี่หรือใจคน สาวผู้คนที่ว่าใจดี จากกันก็เพียงหนึ่งปีแต่มาบัดนี้น้องลืมสัญญา มาอยู่มาเห็นแต่เพชรว่าไอ้ยังว่าอยู่สู่เอิญสู่ตามมาสั่งมาต้องลองกัน ฟังพี่อายตั้งป่าวัดบึงกันป่าวัดเมืองสร้างบ่อบ้านอ่อนเยา เสียงแคนเขาแห่เทียนเข้าพรรษา แววดังมาเหมือนเสียงสั่งจากสาวอุบล มันบอกว่าเขาลืมเราแล้วลืมแล้วสัญญารักคนจน ปีนี้ตัวพี่บอกคน สาวเมืองอุบลน้องไม่กลับมา ตาก็เออมองน้ำ
ผู้ใหญ่หำครับ
ไหล เลย
ฉายาหมอลำอัจฉริยะครับ
ไหล ไปวังวัง
แต่งเองร้องเอง
คืนมา น้องก็เป็นเหมือนกัน ใจเจ้านั้นตั้งสายฟ้า รักเขา วันโทวันษา ที่ยอมมาเป็นไอแล้ว ผู้สาวเยอะว่ามันที่นากันเธอเจ้าเพื่อว่าไม่พอของเขาสอง จากเมื่อนั้นจนมาหมดมือนี้พี่ก็เพียงแปลไปคำว่าใจของเขา สั่งมาเลย 200 กว่าปีเราไปอยู่ไหนเนาะคนถามมาอุบล
ขอบคุณกาแฟเฉลิมพลครับขอบคุณตลาดเฉลิมพลชุมชนท่าเจริญครับ มีตลาดด้วยนะครับท่านผู้ใหญ่ เอาทุกอย่าง
และที่สำคัญยิ่งนะคะขอบคุณโรงเรียนศรีเมืองวิทยาคารนะคะกับการแสดงที่สวยงามค่ะ
วาระเริ่มต้นการครองเรือนของหนุ่มสาวชาวอีสาน เรียกพิธีกรรมนั้นว่าการกินดอง หมายถึง การผูกมัดเกี่ยวข้องนับญาติว่าเป็นวงวานว่านเครือเดียวกัน รูปแบบการกินดองของอีสานคือ ฝ่ายชายแต่งเข้าไปเป็นเขยของครอบครัวฝ่ายหญิง และร่วมกันสร้างบ้านแปลงเมืองดำรงเผ่าพงศ์วงตระกูลให้สืบไป
ท่านผู้เกียรติครับปรบมือต้อนรับขบวนม่วนซื่นโฮเซลขบวนที่ 9 ครับแห่ดองครับ
โดยโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้บริหารนะคะท่านผู้อำนวยการสุรชัยโสภาพรหมและท่านรองผู้อำนวยการไพชยนต์บุญสุภาค่ะ
ดูพิธีแห่ดองนะครับ มีพาขวัญ
แห่ดองเพื่อกินดองค่ะ
แห่แล้วก็กินนะครับ
แล้วก็จะรวมกันเป็นผูกมัดกินดอง
ท่าทางจะเจ้าบ่าวนะครับคนนี้นะ
เขาจะมีการขันขบวนขันหมากนะคะ ต้องมีกั้นประตูเงินประตูทอง พี่ทำมาอย่างคะ
ลืมแล้วครับ สะท้อนประเพณีแห่ดองครับ ขอบคุณผู้แสดงจากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ครับอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี หรือเขาเรียกว่าผูกมัดกินดองนะ
ต้องมีนะคะแห่ขันหมากใช่ไหมคะ ผ่านประตูเงินประตูทอง คนอีสานเนี่ยจะต้องแห่เข้า
ช่วงนี้แห่นะครับ
นะคะ ให้เจ้าบ่าวมาอยู่ในบ้านของเจ้าสาว แสดงว่าพี่ต้องไปอยู่บ้านเจ้าสาวอะค่ะ
เรียกว่าเป็นความสุขนะครับ เพราะ ประเพณีแล้วก็บรรยากาศวันนี้จัดได้ครั้งเดียวครับ
ใช่ค่ะ
ไม่มีรอบสอง
ไม่มีค่ะ ตอนนี้ยังเป็นการแห่ขันหมากนะคะ เพื่อเข้าสู่ประตูเงินและประตูทองนะคะ แล้วต่อจากนั้นก็จะมีการ บายศรีนะคะ